สวัสดีครับทุกคนวันนี้พอวิทย์ก็ มีกล่องปริศนามาให้ทุกคนได้ชมนะครับไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไร เดี๋ยวพ่อจะแกะให้ดู โอ้โหทางร้านเขา แพ็คมาดีมากนะครับ นี่เลยนะครับทุกคน พ่อก็อยากเห็นเหมือนกันว่า มันคืออะไรมันคืออะไรเออฮะเออฮะ อ่าต้องแกะตรงนี้ออกก่อนนะครับ
เฮ้ยแต่มันกล่องเหมือน จี ที นะเนี่ยมันใช่ จี ที หรือเปล่าเนาะ
เครื่องออกกำลังกายหรือเปล่า อึ๊บเฮ้ยอย่า อึ๊บอืม ทัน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  ทันทันทัน อันแรกที่เจอคือ อะไรเอ่ยครับทุกคน
เฮ้ เห็นอันนี้ปุ๊บก็รู้เลยทุกคน
อะไรเอ่ยทุกคน อันนี้ที่บิดมอไซค์หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
นี่เลย BMX ของแผ่นดินครับผม อ่าเดี๋ยวนะ อุปกรณ์ก็ไม่ยากนะครับเขา ประกอบมาให้หมดแล้วเพียงแค่ว่าเรา สูบลมแล้วก็ใส่ล้อได้เลยใส่ล้อก่อนนะครับ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ในนี้มีอะไรอีก
ในนี้มีเขาแถมอะไรมาให้นะ
ยางมีไหมลืมแถมเปล่า
ยางใน อยู่ไหนเอ่ย
ไม่มี เราลืมแถมหรือเปล่า นี่นะ
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
อันนี้คืออะไร อ๋อปิดลมยาง
ตัวจุกลม อ่ะนี่เขาก็แพ็คมาให้นะครับ
เอาแผ่นดินไปกินข้าวก่อนปิดประตูให้แม่หน่อย
อ่ะปิดประตูก่อนนะครับ
อยากอยากรู้ว่าท ได้
เดี๋ยวข้าวมากินด้วย
ไปเอาข้าวมากินก่อน
อ่ะบอกก่อนนะครับทุกคนอันนี้เราไม่ใช่ว่าซื้อของใหม่นะครับเป็นของมือสองสภาพเยี่ยมเกรด A นะครับ นะเป็นมือสองสภาพเกรด A เลยนะครับ BMX ขนาดเล็ก
เฮ้ยเขาว่าพอดีกับลูกเลยอะไม่เล็กนะ เนาะ
พอดีพอดีครับ
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าคันแดง
คันนั้นอีกอืมคันแดงก็สิบสี่เลย
นะคันแดงก็อาจจะเห็นเบื่อแล้วเนาะ พ่อก็เลยแม่ก็เลยจัดให้เลย
มันทำไมขาดค่ะ
อ่ะเขาแพ็คมาให้ดีมากเลยนะครับ ร้านนี้ถือว่าดีนะ เดี๋ยวเราจะ
ก็จะมีรอยบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นของมือสอง
มือสองครับมีรอยอยู่นะ
พ่อบ้านนะ
แต่ไม่ซีเรียสเพราะว่าเราก็ไม่ได้
แต่ แต่ คือเราเป็นสายลุยนะครับ เราจะมาขี่แบบทนุถนอมมาล้างเก็บ เข้าซองมันก็ไม่ใช่นะมันต้องแบบยกล้ออะไรเงี้ยครับ ดิฟอะไรเงี้ยมันต้องแบบลุยๆหน่อย อ่ะ นี่ก็คือเบาะ เขาประกอบมาให้หมดแล้วนะครับส่วนหลังเราแค่มาใส่บันไดมาใส่คอแล้วก็ใส่ล้อหน้านะครับ อึ๊บอืมโอเค ทางไหน L ทางไหน พ่อก็ลืม ไม่เป็นไร อ่ะก่อนอื่น เรามาใส่คอก่อนนี่เขาจะใส่ขาตั้งตัวนี้มาให้ อ่ายาง
หนูไม่
ยางออก
หนูไม่ชอบคันที่มัน มี
อ่า
มีหนูไม่ชอบคัน BMX คันแดง
อ่านั่นของพ่อ อุปกรณ์ก็คือหกเหลี่ยมเบอร์หกนะครับ คือตัวนี้เบอร์หกตัวนี้
มันจะมีผีกระสือหรือเปล่า มัน
เราขันออกก่อน
ฮะขัดก่อนนะ
ขันน็อตออกก่อนนะครับ
ต้องครับขัดรถก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
พ่อจะพาไปไหน
พ่อจะพาไปออกทริป
ที่ไหน
ที่ ทางวิบาก
<laughs>
BMX ที่เขาเล่นกันคือ สนามอะไรดีนะแถวนี้เรามีสนามอะไรนะ
ตอนนี้ไม่มีสนาม สนามหลังบ้านเรา
สนามหลังบ้าน
สนามน้อยข้างหน้าทางนี้ได้ปะ
เบอร์หกนะครับ อันนี้มันก็อ่าโอเคเท่านี้เราก็ใส่แฮนด์ได้เลย โอ้ อะไรอ่ะ นี่ โอ้ยสีสวยใช้ไรนะครับโอ้โหทองเลื่อมเลื่อมทองเลยครับ
ทำไมพ่อครับสีสวยเหรอ
ต้องออก
ไม่ได้ต้องออกหมดเลย คือไม่เหมือนจักรยานทั่วไปนะครับทุกคน ต้องแกะออกหมดเลยนะครับ
จักรยานทั่วไปคืออะไร
นั่นไง
จักรยานทั่วไป
อืม อ่ะ ที่อยู่ไงอยู่งี้นะ โอเค โอ้มีเบรกมีอะไรให้หมดแล้วโอเคมากเลย
เออ
จับช่วยพ่อหน่อยค่ะลุง
นี่อะไรอ่ะ กี้ดิงกี้ดิง
เออมีกระดิ่งให้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแผ่นดินอย่าเพิ่งเล่นพ่อใส่น็อตอยู่
หรือคันเล็ก คันเล็กมากเลย
คันกำลังเหมาะสมกับประเด็นเลยนะครับ
พอดีเลยพอดีกับแผ่นดินเลย ถ้ามันสูงไปก็เอาเบาะลง
อ่าแนะนำนะครับ
แผ่นดินอย่าเพิ่งเล่นลูกอย่าเพิ่ง
ใครที่สนใจนะยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ขนาดย่อมเยาเรามีร้านติดต่อนะครับ
เออ
ร้านไฮโอนะครับ
ยังไม่เสร็จเลย
จักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ที่สมุทรปราการนะครับ นะเขาแนะนำเราเราไปดูร้านมาแล้ว พอดีไปหาปู่กับย่าก็เลย เข้าไปทักทายเขาสักหน่อยนะ เขาก็ดีใจมากที่เราไปหานะครับ เราก็ติดตามเข้ามาตลอด
ใครสั่ง
และเราเขาก็
แผ่นดินขอทางหน่อยลูก
ใครสั่ง
นะเขาก็จะมีขนาด ตั้งแต่สิบสองนิ้วสิบสี่นิ้วสิบหกนิ้วแล้วก็สิบแปดนิ้วแล้วก็ยี่สิบนิ้วนะครับ
จับปั่นจักรยาน
นะที่สมุทรปราการถนนเทพารักษ์นะครับซอยเก้าสิบแปดเทพารักษ์นะครับเข้าไปแค่ นิดเดียว
อยาก
ประมาณ
อยากขึ้น
ไม่ถึงสิบเมตร
เอาไง
จะ <laughs> พึ่งครับอย่าพึ่ง
ถึงเดี๋ยว
ถึงอยู่เนาะ
ยี่สิบเมตร
อ่า ถ้าใครสนใจก็ไปดูได้นะครับ
ได้ไหม
อ่าใครสนใจไปดูได้เลย เขาจะมีขนาดมีอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ ตกแต่งรถ นะครับมีโซ่มีอะไรให้เรา เลือกนะครับ ตอนที่ไปเราต้องการไปเอาสิบหกนิ้วแต่ไปดูสิบหกนิ้วแล้ว มันใหญ่เกินไปสำหรับเป็นดินจะพึ่งครับจะพึ่งครับ
ไม่มี
เนี่ย
ไม่มีด้วย
อ่าแล้วก็ของหมดด้วย
พ่อครับ
นะ
ปกี้ดิกกี้ดิกยักษ์ไข่
มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องได้คันนี้มา
ตอนนี้ อ่า
<laughs>
ก็รอคอยนะครับว่าโอ้เขาจะลงเขาจะมาตอนไหนนอพอดีเห็นคันนี้มาก่อน มันมันถูกใจอ่ะเห็นแล้วมันถูกใจก็เลย คุยกับแม่ว่าแม่เอายังไงเรา
ไม่ได้คุยเลย
เราจัดไหม
คือคือแม่ก็ถูกใจเหมือนกัน
เออ แต่ด้วยราคาที่แบบเออมันจับต้องได้เราก็เลย อยากเปลี่ยนรถให้เป็นดินนะครับเพราะว่าคันแดงเขาก็ขี่ มาหลายปีแล้ว อยากลองให้เขาได้เปลี่ยน
เล่นท่าได้บ้าง
อ่า เปลี่ยน
ล้อมันใหญ่อะล้อมันใหญ่
เปลี่ยนคันบ้าง นี่แหละครับจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ของแท้
เฮ้ยมีเห็นเห็นโล่กัปตันอเมริกาด้วย
ไหน
เนี่ย
เออใช่ อ่ะตอนนี้เรา อ่ะเดี๋ยวเพิ่ง
มันก็
ไม่กึ่งกลาง
มันเหลืองหมดเลยอ่ะ
พ่อก็ไม่ได้ชำนาญมากนะครับอาศัย
พ่อครับ
อาศัยซ่อมตอนเด็ก
มันเหลืองหมดเลยอ่ะพ่อ
อาศัยประสบการณ์ตอนน้อยๆครับ
พ่อค่ะ มันเหลืองหมดเลย
ใช่มันสีเหลืองสวยครับ เหลืองแดงไงลูกมีแดงแล้วก็เหลืองเข้ามา
สีทอง
อ่ะเดี๋ยว ไม่ตรงมาร์ค
เหลืองหมดเลย
ต้องดู mark มันใช่ไหม
ใช่มันมี
mark มันตรง
มันมีเส้นขีดอยู่
แต่ก่อนจับได้เขียน พ่อพ่อครับดู
เราสั่งเมื่อวานนี้นะครับวันนี้ก็ถึงเลย
พ่อดู
ว่าสมุทรปราการ กับเพชรบูรณ์หนึ่งวัน
ครับดู
คือถ้ารอถ้ารอรถมาส่ง
ถึงนะครับ
ก็
ก็ประมาณเที่ยงครับบ่ายๆนั่นแหละ
อ่า
เที่ยงบ่ายๆแต่
เพราะว่า
พ่อ
เรามี
เมื่อเช้านี้
ครับดู
เมื่อเช้านี้เขายังคัดของอยู่เลยคัดเลือกของให้ตามตามหมู่บ้าน
เออ
ที่เราไปรับเพราะว่า
เรารีบมาประกอบก่อนครับ
พ่อครับดูนี่
ตอนกลางวันเรามีภารกิจนะคะไปที่อื่น
ภารกิจหลายอย่างครับเพราะวันนี้ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปด้วยนะครับ ก็จะมีเห็นแต่น้องแผ่นดินกับพี่เติ้ล
พอแล้วแล้ว เอาวอที่หน้าวอ
อ้าวไม่เอาละ ต้องขันแน่นหน่อยนะครับเพราะว่าเวลายกล้อมันจะได้แบบ ไม่ ทำให้คอเอียงนะครับ เช็คครับ โอเคแน่นหนาแจ๋ว อ่าต่อไปเราใส่ล้อประเด็นเดี๋ยวเอาสูตรมาให้พ่อหน่อยครับ
ไหน
หลังบ้านนะครับ
ข้างบ้าน
ข้างบ้านครับ อ่าทีนี้เรามาใส่ล้อครับ
ร้อน
อันนี้ยางเขาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับยาง หาของไม่เจอแล้วครับตาซื่อครับ อืม โอเค อู้ ลืมไปว่ามันมี จักรยาน BMX นี่จะไม่มีขาตั้งนะครับ นอกจากเราซื้อตัวตั้งล้อหน้ามาใส่เอง
มาเลยให้เจออยู่
โอ้เก่งครับเก่งครับเก่งครับ
สำเร็จถอดรองเท้าก่อน
ต้องครับฝีมือหนูขี่ว่า
จับรถให้พ่อ
อ่าตัวนี้เป็นตัวแบบ
ไป
ประกบตัวนี้นะครับใส่น็อตไว้เพื่อที่ไม่ให้มันขูด
ไป
ลดการบาดเจ็บ
อ่าการบาดเจ็บด้วยโอเคครับ
ลดการบาดเจ็บไม่ใช่การบาดเจ็บใส่แล้วบาดเจ็บเหรอ
ลด เออลดการบาดเจ็บ เข้าในเฟรมไหม ขันนะครับขันล้อใช้กุญแจเบอร์สิบห้านะครับ ขัน อืม แจ๋วมากเลยเขา ทำมาให้เราเรียบร้อยแล้วเราเพียงจะใส่แค่สามอย่างเท่านั้น
นี่ขนาดใส่แค่สามอย่างนะทุกคนปาไปแล้วสิบสองนาที เราเอาเบาะลงให้ลูกมันจะจำ
อ่ะ
เอาบอกลง
อ่ะถอยก่อน
แผ่นดินเอาจุบเอาจุบใส่
เอาบอกลง
ให้พ่อ จุบข้างหน้า
เนี่ยใส่โทษใส่
ใส่
จุบ จุบอะไร
จุบ เออ
เฮ้ยอะไรอะอยากได้
ข้างไหนซ้ายไหนขวาเนาะ
พ่อครับของเล่น ของเล่นพ่อจะมาให้เหรอ
ไม่มันเป็น
ไม่ใช่จุบยางรถ
ที่นี้ จุดยางรถ
เขาแถมจุบอันนี้มาหรือเปล่าเขาไม่ได้แถมยางไหนเปล่า
ไม่รู้ อ่ะถ้าเกี่ยวตรงก็ถือว่าถูก R ฝั่งซ้าย R ฝั่งขวา L ฝั่งซ้ายนะครับจับรถไว้ครับจับไว้
เออ
เออ
รถจักรยาน มากับเด็ก
เอาเบาะลงให้สุดเลยพ่อ
สุดเลยเนี่ย
อืม
สุดแล้ว
โอเค
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อ่ะลองลอง
ใช้เวลาไม่ถึงสิบห้านาทีสิบสี่นาที
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเบาะลงให้ก่อน ยางยังไม่ได้สูบให้เลย
ถามไม่ถึงนะทุกคน
ยาน
อันนี้ลบลบน้อยลบน้อยโอเค
อืมใช้
หกเหลี่ยม
ไปเรียนเอาอันถุงมาให้พ่อหน่อย
แผ่นดินเอาถุงม่วงมาให้พ่อหน่อยถุงม่วงไปให้พ่อไม่ไม่เอาถุงม่วงไปให้พ่อน่ะ
อืม
เออ
อ่ะ เฮ้
หกเหลี่ยมเบอร์อะไรนะ
อันนี้เบอร์ห้า
กับตัวลูกพี่โก้ จู
แผ่นดินลบ กินข้าวเสร็จยังอ่ะ
พี่โก้
ฮะ
ดัง
มานี่มานี่มานี่ เอาแผ่นดินลบหน่อยลูกลบหน่อย
นี่ต้องเอาสุดขนาดนี้ถึงจะแจ๋ว
แผ่นดินลบ
หลบกล้องครับ
ได้หรือยัง
อยากขี่แล้วไง อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวเหลืออีกอันนึง
ไหนลองคล่อมก่อนลองคล่อมก่อน
อ่าลองคว่ำก่อน โอเคไหม
ก็โอเคอยู่ขาไม่ค่อยถึงเท่าไหร่
ก็ยัง ยังได้อยู่ อ่าอย่าพอสูบล้อรถก่อน เพราะว่า BMX เนี่ย มันล้อจะสูงมันก็เลยทำให้ รถสูงไปด้วยนะครับ ไม่เหมือนจักรยานทั่วไปจักรยานทั่วไปมันจะต่ำ
ต่ำกว่านี้นิดนึงอ่ะ
ใช่
ไม่เยอะ โค้งอ่ะเฟรมมันสูงด้วยปะ
เฟรมด้วยที่เฟรมด้วย
อีกลงอีก
เฮ้ย
เออ
พยาน
อ่ะเป็นว่าเสร็จนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม
แล้วหลังเป็นไง
แล้วหลังแข่งมาแล้ว
โอเค
อ่ะไงก็ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับน้องแผ่นดินนักปั่น
แผ่นดินปิด
กับช่องแผ่นดินนักปั่นนะครับอ่ะ บอก ช่องเขาหน่อยบอกพี่ๆเขาหน่อย
ฝากกดอะไรนะลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
อ่าถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวจะมี ร้านคอมเมนต์นะ